สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอกับทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ฮะแล้วตรงนี้เหมือนเดิมครับขอบคุณสำหรับพักยก77นะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะฮะวันนี้3คู่เนี่ยจะมาจากลีกรองในยุโรปทั้ง3คู่เลยที่คู่แรกเราไปดูที่เวคเฮาส์ลีกาฟินแลนด์กันก่อนเวลา4ทุ่มตรงนะฮะไปดูอินเตอร์ตูคูครับทีมอันดับ7วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางฮอนก้าทีมอันดับ3ครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นฮอนก้าเอาชนะ2-1ครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับอินเตอร์ตูคูชนะ1เสมอ1แพ้3ครับเกมล่าสุดแพ้ทางฮาก้า3-2ครับส่วนทางฮอนก้าเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดสุดยอดนะครับเอาชนะลาติ5-0ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับอินเตอร์ตูคูวันนี้คู่หน้าจะใช้เป็นทางมาเทียสทามิเนนกับทาง เพเตริฟอร์เซลนะครับส่วนทางฮอนก้าจะมีรุยโมเดสโตกับทางอากอนซาริคูครับในแนวรุกครับก็ต้องบอกว่าอินเตอร์ตูคูแผ่วลงมานะครับแพ้มา2เกมติดติดเกมรับคือปัญหาสำคัญในช่วงหลังๆนะครับส่วนทางฮอนก้าเนี่ยคืนฟอร์มเก่งจากเกมล่าสุดนะครับแนวรุกเนี่ยดูเข้าที่เข้าทางกันดีทีเดียวนะฮะดูแล้วกำลังมั่นใจแบบนี้ผมมองว่าพวกเขาแกร่งพอจะบุกมาชนะอินเตอร์ตูคูได้ถึงบ้านเลย3-2ครับคู่ที่2เราไปที่ซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะฮะไปดูฮอร์เซนครับทีมอันดับ5วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางลิงบี้ทีมอันดับ6ครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นฮอร์เซนเอาชนะ2-1นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับฮอร์เซนเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดเอาชนะ FC โคเปนเฮเกน1-0ส่วนทางลิงบี้ชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดเสมอทางซิลเคบอกมา2-2ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้ฮอร์เซนตรงกลางจะมีทางเดวิดครูซปั้นเกมนะครับหน้าเป้าจะเป็นทางอันเดอร์สยาคอบเซนครับส่วนทางลิงบี้ตรงกลางลาสมุดพีเดเซนครับหน้าเป้าจะเป็นทางเอมิลนิลเซนครับก็ต้องบอกว่าฮอร์เซนประเดิมซีซั่นสวยงามมากๆนะครับเกมที่แล้วนะครับเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านท่ามกลางความมั่นใจสุดขีดของตัวผู้เล่นทุกคนนะฮะส่วนทางลิงบี้เนี่ยเป็นน้องใหม่มาแรงครับแต่ว่าคุณภาพต้องบอกเป็นรองทางฮอร์เซนค่อนข้างจะเยอะนะครับเกมนี้น่าจะเป็นงานยากเกินไปสำหรับพวกเขาถ้าคิดจะบุกมาชนะฮอร์เซนถึงบ้านผมมองว่าคู่นี้ฮอร์เซนกำลังมั่นใจครับเล่นในบ้านโนไม่น่าพลาดครับน่าจะเปิดบ้านเอาชนะลิงบี้ไปในท้ายที่สุด2-1ครับคู่สุดท้ายเราไปที่สวีเดนออสเวนคานกันในเวลาเที่ยงคืนตรงไปดูวาเบิร์กครับทีมอันดับ12วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางฮามาบี้ทีมอันดับ5ครับดูคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นฮามาบี้เอาชนะ1-0ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับวาเบิร์กชนะ1เสมอ2แพ้2ครับเกมล่าสุดเสมอทางเฮลซิงบอกมา0-0ครับส่วนทางฮามาบี้ชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดเสมอทางมิลวอลมา0-0เป็นเกมอุ่นเครื่องนะฮะไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับบาเบิร์กวันนี้จะนำทัพมาโดยทางโรบินซีโมวิชนะครับส่วนทางฮามาบี้วันนี้ตรงกลางจะมีทางโยเอลนิลเซนนะครับหน้าเป้าใช้ทางกุสตาฟลุกวิกสันครับก็ต้องบอกว่าวันนี้วาเบิร์กขาดตัวหลักไปถึง4คนนะฮะทำให้ทีมสภาพไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แล้วทีมของเขาตอนนี้ก็ต้องบอกว่าฟอร์มก็ลูกผีลูกคนพอสมควรเข้าๆออกๆนะครับส่วนทางฮามาบี้เนี่ยดูดีกว่าเยอะครับโดยเฉพาะในเกมลีกเนี่ยพวกเขาชนะมา2เกมติดๆเพราะฉะนั้นดูแล้วว่าถ้าลูกแรกมาเร็วผมมองว่าฮามาบี้มีโอกาสจะไหลครับแล้วคู่นี้ผมมองว่า จะเป็นฮัมมาบี้บุกมาชนะวาเบิร์กได้ถึงบ้าน2-0ครับสรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่เวคเฮาส์ลีกาฟินแลนด์อินเตอร์ตูคูครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางฮอนก้า2-3ครับคู่ที่2ที่ซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กจะเป็นทางฮอร์เซนครับเปิดบ้านเอาชนะลิงบี้2-1ครับและคู่สุดท้ายครับสวีเดนออสเวนคานจะเป็นวาเบิร์กครับเปิดบ้านแพ้กับทางฮัมมาบี้0-2ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะเป็นกำลังใจ support พวกเราชาวไซด์ก้อยเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ